สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เปิดใจบอม ธนินแม้มีร้อยล้านก็หาซื้อไม่ได้ ถ้าเอ่ยชื่อของบอม ธนินหลายคนคงจะจำกันได้ว่าพระเอกคนนี้ได้แจ้งเกิดจากละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์ที่เจ้าตัวนั้นประกบคู่กับนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ซึ่งออกอากาศในปี 2556 ซึ่งในตอนนั้นพระเอกทั้ง 5 คนของซีรีส์เรื่องนี้โด่งดังเป็นพลุแตกแจ้งเกิดให้พระเอกหน้าใหม่กลายเป็นที่รู้จักอย่างเจมส์จิรายุ เจมส์มาและบอม ธนินก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเพราะความโด่งดังของซีรีส์เรื่องนี้จึงทำให้มีแฟนละครเอาชื่อของตัวละครไปตั้งเป็นชื่อของลูกๆอย่างมากมายและเพราะความโด่งดังจึงทำให้พระเอกทุกคนของซีรีส์เรื่องนี้มีผลงานละครต่อเนื่องออกสู่สายตาแฟนๆและสำหรับบอม ธนินเองก็เช่นกันเขาได้รับโอกาสให้เล่นละครอีกหลายเรื่องจากช่องแต่บอม ธนินกลับถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงที่มีละครเรื่องต่อๆมาจนได้ฉายาพระเอกท่อนไม้และในปี 2557 ก็ได้ฉายาคู่จิ้นหินแกรนิตคู่กับริชชี่อรเนตรเพราะเหตุนี้จึงทำให้บอม ธนินถูกมองว่าเป็นนักแสดงที่ไม่มีฝีมือบวกกับช่วงนั้นเจ้าตัวถูกถล่มอย่างหนักจากเรื่องราวความรักกับโฟกัสจิรกุลที่ฝ่ายหญิงออกมาอัดคลิปพูดถึงความสัมพันธ์หลังจากที่เลิกรากันไปยิ่งทำให้บอม ธนินถูกพูดถึงในทางลบเพิ่มมากขึ้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้เหตุการณ์ต่างๆได้ถาโถมเข้ามาหาบอมอย่างรุนแรงและต่อเนื่องจนหลายคนมองว่าบอม ธนินอาจจะไม่ได้ไปต่อบนถนนสายมายาเส้นนี้ต่อไปแล้วเพราะทั้งฝีมือและชื่อเสียงไม่ค่อยจะสู้ดีแต่ในช่วง 2-3 ปีให้หลังมานี้บอม ธนินก็ได้พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นถึงฝีมือทางการแสดงของเขาอีกครั้งว่าเขาสามารถเป็นนักแสดงที่ดีได้ซึ่งต้องยอมรับว่าบอมทำให้เป็นแฟนละครหลายคนเปิดใจยอมรับให้เขาก้าวเข้ามานั่งเป็นนักแสดงคุณภาพอีกคนในใจเป็นที่เรียบร้อยจากผลงานละครเรื่องที่ผ่านมาเรียกว่ากว่าบอม ธนินจะมีวันนี้ชีวิตผู้ชายคนนี้ผ่านอะไรมามากมายพอสมควรชีวิตสะบักสะบอมไม่น้อยซึ่งบอมนั้นก็รู้สึกขอบคุณที่วงการบันเทิงนี้ได้ให้ประสบการณ์ชีวิตที่มีร้อยล้านก็ไม่สามารถหาซื้อมันได้โดยเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าผมพูดตรงๆว่าเงินไม่ใช่เรื่องหลักของผมผมไม่ได้มองชื่อเสียงว่าต้องโด่งดังต้องเป็นเบอร์หนึ่งเวลาผมทำงานประสบการณ์คือสิ่งที่ซื้อไม่ได้ผมมีร้อยล้านก็ซื้อประสบการณ์ชีวิตไม่ได้เพราะประสบการณ์ชีวิตคือการผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยตัวเองจริงๆและชีวิตผมก็ได้ผ่านเรื่องราวที่หนักสุดๆมาแล้วประสบการณ์คือเรื่องของการผ่านจริงต้องใช้เวลานี่คือสิ่งที่มีค่ามากและผมพยายามไม่ทิ้งผมพยายามเก็บมันเอาไว้เวลาร่วมงานกับใครผมก็เก็บสิ่งที่มีค่าเหล่านั้นเพราะมันทำให้ผมโตขึ้นแม่ผมพูดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเก็บประสบการณ์มานะลูก แรกๆแม่พูดผมไม่เข้าใจนะพอเวลาผ่านมาเรื่อยๆผมก็เข้าใจว่ามันดีจริงๆเงินซื้อได้ทุกสิ่งแต่ซื้อประสบการณ์ไม่ได้พอประสบการณ์มันหนักจะมีสักกี่คนที่จะเจอแบบผมแต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกมันจะผ่านมาและหมดไปผมผ่านตรงนั้นมาแล้วผมจำโมเมนต์ตอนนั้นได้ว่ามันแย่พลังงานลบเยอะมากมันเปลี่ยนผมไปเยอะมากเหมือนกัน
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV ขอบคุณครับ